มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนกันเลย
อยู่โคราชค่ะ
อยู่คนละ
โคราช
ครับอยู่ในเมือง
โคราช
อ๋อ อันนี้เสื้อเพิ่งมาวิ่งวังน้ำเขียวเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม ไกลสุดระยะเท่าไหร่ครับที่เคยวิ่งกันมาเนี่ย
สิบสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเนาะ
สิบเอ็ด
แต่เทรลไม่เคยนะ
เทลไม่เคย
อ๋อนี่เทรลแรกเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ซ้อมครั้งแรก
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งจบจะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบตอนนี้แหละ อันนี้เขาเรียกว่า เรียกเรียกมาเพื่อ เพื่อทดสอบการตัดสินใจ
เพราะไม่ค่อยไปไหนไกลไงวิ่ง
อ๋อ
วิ่งอยู่ละแวกโคราชเนี่ยค่ะ
แถว โคราชเนี่ย
ชอบวิ่งถนนมากกว่าใช่ไหม
ใช่
ใช่อะ
อ่า อันนี้ถ้าเกิดอยากเห็นบรรยากาศเราก็มาเนี่ย
ไม่ใช่มากกว่าเพราะไม่เคยวิ่งแบบนี้
อ๋อ ไม่เคยวิ่งแบบนี้ นี่แหละ ถือว่าเป็นสนามง่ายๆสำหรับลองดู เพราะว่าถ้าสนามเป็นทางการจะจะยากกว่านี้เยอะ
อ่ะ
ครับ
ครับ
ครับครับ ครับ